เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมใน games One Punch Man The Strongest Man นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดสุ่มหาตัวใหม่นะครับ เกียโรเกียโร UR นั่นเองนะครับ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าเป็นคอที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมตั๋วดำอยู่ที่ 185 ตั๋วนะครับ โอเค เพราะงั้นได้แน่นอนไปกันเลยครับ จริงๆ ถึงมันจะมีการันตีให้ แต่ผมก็อยากให้มันออกในรอบนี้นะครับ แบบออกใน 150 180 อย่างเงี้ยครับ ก่อนการันตีสักลูก 2 ลูกนี่จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เพราะว่า part 2ของเกียโรเกียโรนี่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไปกันต่อนะครับ โอ้โห เกลือ ไปกันรอบที่ 30 ไม่ดิ รอบที่ 40 แล้วเนี่ย ไปกันต่อ ปึ๊บ รอบนี้ขอชกก่อน
俺の街に落ちてんじゃ
ขอแบบเน้นๆเลย รอบที่ 50 อย่างน้อยก็ขอได้สักลูกหนึ่งแสงสีทอง ให้เห็นลุ้น <laughs> แสงสีม่วง แต่อย่างน้อยก็มีหวังที่แบบจะได้เป็นหินพัฒนาเนาะ ก็ไม่ได้อยู่ดี ลูกแก้ว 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 โอ้โห เปิดไปแล้ว 60 ตัว 60 ตัวดำ ไปกันต่อ กดข้ามเลยครับ เฮ้ย มาแล้ว หนึ่งลูก โอ้โห สีทอง โอ้โห ซุปเปอร์ทักชายอีกด้วย
みんなが俺の肉体を見ている。
ลูกพี่เอ๋ย
みんなが俺の肉体を見ている。見て。
ลูกแก้วไหม โอ้ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ก็ไม่ได้แย่ครับ ปึ๊บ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  โอ้โห ม่วงปิดท้ายอีกต่างหาก ไปต่อ ปึ๊บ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  โอ้โห ม่วงปิดท้ายอีกแล้ว เดี๋ยวผมเปิดตัวเหลืองก่อนนะครับ ล้างซวยก่อน ไม่ใช่ว่าล้างซวยเปิดเอาความเกลือไป ก็ล้างซวยนี่หว่า <laughs> โอเค เราไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เหลือตัวแดงอีก 10 ตัวนะครับ ก็เปิดไปเลย ไม่ต้องลุ้นอะไรมาก ตอนนี้คือตัวละครมันไม่ได้ใช้อะไรแบบไม่มีความสามารถเก่งๆแล้วนะครับ มันเมตา UR แล้วก็มาดิ ขอลูกแก้ว เกียร์โล ลูกแก้วมา ลูกแก้ว ลูกแก้ว โอ้โห โกลเด้นบอลตัวเดียวด้วย ข้ามไปเลยครับ สีทอง โอ้โห รอบนี้เราต้องชกแล้วล่ะครับ ข้ามไม่ได้ละเกลือขนาดนี้
俺の街に落ちてんじゃ。
ขอชกเน้นๆอีกสักทีหนึ่งนะคุณไซตามะ ล้นผ้าคลุมไหล่ ชกเข้าไปแล้วครับ สีม่วงอีกแล้ว สีม่วงนี้อย่างน้อยก็ขอเป็นหินพัฒนาได้ไหม ปึ๊บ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  โอ้โห หนึ่งลูกเอ้ยเราต้องการลูกแก้วนี่หว่าเรามาดีใจอะไรกับหินพัฒนาเนี่ยเพราะการันตีมันก็ได้3ลูกอยู่แล้วลูกแก้วอยู่ไหนเนี่ยโอ้โห เหลือ40ใบสุดท้ายครับ ปึ๊บปึ๊บนึบอึบลูกแก้วโอ้โห มันจะเกลือขนาดนี้เลยเหรอเหลือ30ใบสุดท้าย โอ้โห กะจะไม่ออกมาเลยเนี่ย อุตส่าห์ดีใจมันโหลดเมื่อกี้นี้ ตอนนี้เราสุ่มไปทั้งหมด160ตัวแล้วนะครับเหลืออีก20ลูกแก้วมาเถอะอย่างน้อยก็อยากได้ทักพา2อ่ะ โอ้โหจะมีหวังไหมเนี่ย เปิดไปเลยครับจังหวะนี้
俺の街に落ちてんじゃ
ขอเน้นๆนะพี่ไซ เน้นเน้นเน้นสัดเข้าไปจริงจังป้อมแสงสีทองลงมาแล้วแหละ เฮ้ยมา อุ้ย2เมตรปะ โหลดด้วยขอเป็นลูกแก้วโอ้โห ตัวละครเพื่อสร้างโลกใบใหม่โอ้โห เกียโลเกียโล
私は怪獣協会参謀役のギョロギョロと申します。
อยากได้ลูกแก้วไม่ใช่ตัวนายเพื่อน ตายแล้วเหลืออีก10ใบสุดท้ายไปเลยครับ ไม่ต้องลุ้นละกดข้ามดีกว่า ลูกแก้ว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 จบครับ อย่างน้อยก็ part หนึ่งก็part หนึ่งก็ part หนึ่งครับ ได้มาแล้วโอเค ไปปลุกตื่นกัน เปิดใบแรกนะครับ ปึ้ง 4,952 ใบที่2ว่าไง 4,953 เปิด 4,955 ใบที่4ใบสุดท้าย ปุ๊บ 4,500 เอ้ย 4,952 ปลุกตื่นไปเลยครับจังหวะนี้ มาแล้ว โหเปิดลูกตามาอันติ เดี๋ยวนะทำไมภาพมันช้าจากคูณ1แล้วเนี่ย มาแล้วครับผมทำไมเป็นภาษาจีนอ่ะ นี่นะครับเอาเข้าทีมเราเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นทีมปัจจุบันของผมนะครับ โอเคครับผมมาต่อกัน ID ที่2นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีว่า ภาพมันแตกนิดนึงนะครับอันนี้ผมอัดใน Android เนาะณตอนนี้ทีมณปัจจุบันของผมยังใช้คอบาคุซันกันอยู่นะครับ <laughs> ซึ่งผมอยากได้คอเกโลเกโลมากอย่างน้อย คือผมมีตั๋วดำอยู่ที่150ตัวคือไม่ครบ <laughs> 180ตัวนะครับดูดิ คือจริงๆอ่ะ ต่อให้มันกรณีที่แย่ที่สุดผมก็ไม่ต้องมาใช้คอบาคุซันนะ <laughs> เก็ตไหมครับแบบอย่างน้อยก็มีเกโลเกโล โอเคครับถ้าจะให้ดีก็ขอลูกแก้วออกก่อนนะ เกโลนะ เพิ่งเข้ามาล็อกอินครับ กิจกรรมมีเยอะอยู่ก็ยังไม่ได้เล่น โอเค เสี่ยงดวงกันไปนะครับ เป็นอะไรที่ลุ้นมาก โอเคครับ ตัวดำของผมก็มีอยู่ 150 ตัว ก็เสี่ยงดวงไปเลยครับ อย่างน้อยก็ขอลูกแก้ว เอาละครับ อุกกาบาตลงมาแล้วพี่ไซต่อยขึ้นไปขอข้ามเลยนะครับ ไม่อยากจะต่อยเห็นเสียงสีทองนะครับ ลุ้นเอาดีกว่า 10 ใบแรกม่วงมานะครับ ไปกัน 10 ใบที่2 เฮ้ย 20 ใบ 10 ใบที่2 โอเค เข้าใจตรงกัน ข้ามไปเลยครับ ไม่ดูนะครับ ตอนนี้ ปุ๊บ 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 แสงสีม่วง ไปต่อกันรอบที่3นะครับ รอบที่3ก็ 30 ใบนะครับ พี่ไซตามะเราชกขอต่อยจังๆได้ไหมลูกนี้ บัง แสงสีอะไร โอ้โห ม่วงอีกแล้ว ในสีม่วงนี้มีหินได้ไหม หินพัฒนาก็ได้ ปึ๊บ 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 โอ้โห โอเค มา เหลือ 122 ใบ ได้ครบการันตีด้วย ไป รอบนี้ยังไงดี รอบนี้เอายังไงดีครับทุกคน รอบนี้ขอชาร์จหมัดแล้วกัน พี่ใส่ชาร์จแล้วก็อ่อยเข้าไป หวังว่าแสงสีทองจะมานะ แสงสีม่วงอีกแล้ว มีหินพัฒนาปีศาจไหม รอบที่ 50 ครับ มา เมื่อกี้ไอดีก่อน รอบที่ 50 นี่เราได้ใช่ไหม รอบนี้มันก็ต้องได้แหละ การันตีใช่ไหม หรือ 60 วะ 50 การันตี การันตีครับ โอ้โห เพื่อสร้างโลกใบใหม่ เกียร์โลอีกแล้ว โอ้ย ทำไมไม่เป็นลูกแก้วเนี่ย คือถ้าได้ลูกแก้วช่วงในช่วง 150 ใบนี่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ ไปต่อ ขอข้ามเลยนะครับ รอบนี้ไม่ต่อยละ ลุ้น ลุ้น อุ๊ย โอ้โห เจ้าลูกแก้วไม่ใช่หินพัฒนา เจ้าลูกแก้ว อย่างน้อยก็ต้องลูกแก้ว หินพัฒนามันเอาตอนไหนก็ได้ ปี เอ้ย เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีพวกโบลอสเข้ามามันก็ยังเอาได้อยู่ ตัวรีเทิร์นที่เป็นปีศาจมันก็ยังได้อยู่ รอบนี้เอาอีก รอบนี้ขอแบบต่อยแบบจังๆเลยนะพี่ไซ ต่อยเข้าไป ปุ๊บ โอ้โห จะมีโอกาสได้ไหมเนี่ย ฮึบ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  ขอล้างดวงก่อน ขอกำจัดความเกลือก่อนนะครับ ด้วยตัวเหลือง ขอขับไล่ความเกลือก่อน พี่ไซฆ่าไปซะ ไม่หวังเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่หวังเหมือนเดิมนะครับ จะได้ตัวอะไรก็ไม่หวังนะครับ โอเค กูดาว กูดาว มากลับมาที่เกียร์โลเราต่อ กดสุ่มไปเลยครับ ตอนนี้ ขอลูกแก้วอย่างน้อยลูกเดียวก็ได้อ่ะ <laughs> ลูกแก้วคือถ้าไม่ได้การันตี ผมไม่ถึงการันตีอยู่แล้วครับ แล้วผมรอไม่ได้ด้วย ผมไม่อยากทนเล่นคอบาคุซันอีกแล้วครับตอนนี้คือแบบมันตลกมากเลยคอบาคุซันเนี่ย พี่ไซ ต่อยไปชาร์จหมัดขนาดนี้ต้องได้เสียงสีทองแล้วแหละ สีม่วงอีกแล้ว สองม่วงด้วยขีดพัฒนาก็ได้อะ ถ้านายจะไม่มานะ จริงๆอยากได้100ตัวแล้วครับมาแล้ว101 101อะไร110ตัว ปึ๊บโอ้โห อุตส่าห์อึ๊บข้าหมายถึงแกนั่นแหละมักจะทำให้อึดอัดได้เวลาตายแล้ว <laughs> ราชาทะเลลึก จริงๆถ้าผมมีหิน SSR บวกนิดหน่อยก็สามารถทำได้นะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วอะ เมื่อกี้ผมตัดออกไปเอาตัว <laughs> แดงอีกใบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมา ตัดความเกลือออกไปนะครับ เผื่อจะช่วยได้ <laughs> อันนี้ก็ไม่ต้องลุ้นหรอกข้ามไป อย่างน้อย ก็ขอให้ความเกลือมันมาลงในตู้นี้แทน แล้วก็ ขอความโชคดีนะครับ ลูกแก้วจงสถิตใน ID ของผมซะ เปิดไปแล้วครับ รอบนี้ขอชาร์จหมัดนานๆเลย โอ้โห ม่วงอีกแล้ว ผมว่าผมไม่มีหวังละ เหลือ 30 ใบสุดท้าย หรือว่ามีวะ ขอเถอะ ลูกเดียวเนี่ย โอ้โห ตอนนี้เราเปิดไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว ปุ๊บ ผมได้ยินพัฒนา เราเปิดไปทั้งหมด 120 ตัวแล้วครับตอนเนี้ย โอเค ไป เหลืออีก 30 ใบสุดท้าย ไปกัน พี่ไซตามะ ยังไงดี รอบนี้ขอขมวดคิ้วเข้มๆ ต่อยเข้าไป แสงสีทอง โอ้ สีม่วง ไม่มีหวังแล้วครับจังหวะนี้ คงต้องรอโอ๊ย Come on man ไอ้เหี้ย มาแล้วในที่สุดก็มา โอ้โห 130 ใบ ออกก่อนการันตีเฮ้ย การันตี ออกก่อนการันตี ได้ก่อนการันตี 180 ตัว ก็ถือว่า โอ้ สุดยอดอยู่นะวะ วัสดุ แต่เราขาดหินพัฒนานะ หินพัฒนาปีศาจอะ หินหนึ่ง ต้องเปิดให้ครบ 180 หรือว่าต้องมาลุ้นอีก 20 ตัวที่เหลือ ก็ถือว่า โห ได้มาแล้วนะ อีก 20 ใบ มา อย่างน้อยก็ขอเถอะ มาเถอะ หินพัฒนาปีศาจ แกจงมาซะ ไหนๆก็ขนาดนี้แล้วอะ อึบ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  และแล้วก็เกลือ โอเค ก็อย่างน้อยถ้ามีตัว ปีศาจ return กลับมาก็ยังอย่างน้อยก็ยังได้อยู่ครับ อย่างน้อยก็ได้ลูกแก้วมา ถึงหินพัฒนาจะไม่ครบก็เถอะ ยังไงมันก็เปิดหาได้ครับ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ แต่ก็ตอนนี้ก็ใช้เกียโรเกียโรไปก่อนแล้วกัน ใช้เกียโรเกียโรไปก่อนนะครับ แทนคอบาคุซันไปก่อน อย่างน้อยก็ดี โอเค โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับ ก่อนจากไปก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับทำอะไรก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จด้วยนะครับ สวัสดีครับผม โนบาคุซันครับ ตอนนี้ ใช้อย่างนี้ไปก่อน ใช้แทนเกียโร UR ไปก่อน